ว้าวเลยกู กลับมาพบกันอีกครั้งครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน จำได้ไหมเอ่ยนี่ใคร แน่นอนละครับใครจำไม่ได้ก็จะตีให้ตูดช้ำเลยทีเดียวเชียว เป็นยังไงบ้างครับปิดเทอมไป กับสถานการณ์โควิดช่วงนี้เห็นไหมเนี่ยขนาด ครูพูดผ่านวิดีโอครูยังต้องใส่แมสเลย ช่วงนี้อันตรายมากครับก็ขอให้นักเรียน อย่าลืมนะฮะการ์ดอย่าตก ใส่แมสล้างมือบ่อยๆ นะเว้นระยะห่างด้วยนะครับ Social Distancing โอเค เอาละสำหรับ ตอนนี้เราก็ต้องกลับมาเรียนสถานการณ์แบบเดิมครับก็ออนไลน์ไปก่อนเนาะในส่วนของช่วงที่ โรคไวรัสพันธุ์ใหม่เนี่ยกำลังระบาด วันนี้ครูก็ มีเรียกน้ำย่อยให้2เรื่อง แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น เรามาทักทายกันหน่อย สำหรับนักเรียนใหม่ที่ยังไม่เคยรู้จักครูสุดหล่อคนนี้ ครูจะขอแนะนำตัวให้ได้ยินกันตรงนี้ให้ชัดเจนกันไปเลยเคียว ครูชื่อ My name's ณัฐกิจ พนุมาตร You can call me Teacher Joey. Yo Teacher Joey นะให้เรียก Teacher Joey นะเจอต่อหน้าอย่าให้เห็นเรียก Teacher ปอมนะ ไปแล้วสำเนียงTeacher Joey นะครับผม โอเค สำหรับ ในปีการศึกษานี้ครูก็ได้รับมอบหมายให้สอนชั้นม.1 ภาษาอังกฤษ นะครับก็จะมีเด็กป.6 ที่คุ้นเคยและที่ไม่คุ้นชินก็คงจะต้องได้เจอกันในอีกไม่ช้า แล้วก็ได้รับวิชาโคตร special เลย คือวิชา สังคมศึกษา ของม.2 ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีครับสนุกสนานกันไป สำหรับภาษาอังกฤษนั้น เรามาพูดถึงภาษาอังกฤษกันก่อน สำหรับน้องๆป.6 ที่ขึ้นมา ครูอยากให้นักเรียน 1. ภาษาอังกฤษเราจะสื่อสารได้เราจะต้อง มีคลังคำศัพท์อยู่ในหัวเช่นนั้นแล้วไซ ครูได้เตรียมชุดคำศัพท์มาให้นะครับ1ชุดคำศัพท์ ซึ่งจะอยู่ในคลิปถัดไปนะที่จะฝากนักเรียนไว้2งานงานที่1ชุดคำศัพท์1ชุดมี50คำนะครับให้นักเรียนทำไง1ฟัง ดู แล้วก็ พูด listen listening ครับฟัง
มากมาย
watching ดูด้วยนะดูรูปร่างหน้าตาคำศัพท์นะยังไม่ต้องท่องก็ได้แต่ดูแต่ต้องดูนะ
ที่อยู่
แล้วอะไรต่อ
ผู้ที่บรรลุนิติภาวะ
speaking นะพยายามพูดออกมานะครับพยายามพูดตามเสียงตรงนั้นนะครับ
หลังจาก
ถ้าทำ
เวลาบ่าย
ทั้งกระบวนการนี้ได้จะดีมากเลย เหลืออีกหนึ่งอันคืออะไร อันนี้ อันนี้ไม่ต้องขี้เกียจเลยไม่เลยไม่เลย writing
ตกลง
นะฮะ four multi skill ต้องมีครบเช่นนั้นแล้วไซส์
เป็นประจำ
นักเรียนจะต้อง short note นะครับชุดคำศัพท์ชุดที่1นี้
สัตว์
เขียนให้ชัดเจนนะฮะ ชุดที่1คำศัพท์
คำตอบ
คำแปลนะฮะเปิดเทอมเราจะมาท่องทบทวนกัน แต่อย่าลืมว่า ต้องรู้คำอ่านมันทุกคำนะ ถ้าครูซุ่ม
ติดอาวุธ
แล้วใครตอบไม่ได้ ครูก็จะให้ไปท่องใหม่ครับ นั่นแหละท่องไม่ได้ก็ท่องใหม่ท่องไม่ได้อีกท่องใหม่อีกอยู่อย่างนั้นแหละ
สนับสนุน
ไม่จบไม่สิ้น ถ้าไม่อยากซวยอย่างนั้น
หลัง
ท่องให้ได้ซะ เคล็ดลับง่ายนิดเดียวครับ
เลวร้าย
ฟังซ้ำฟังไปฟังมาฟังให้เหมือนดนตรีนักเรียน แล้วเราก็ลองพูดตามไปด้วยฟังไปด้วยลองจับคู่กับเพื่อนดูนะฮะ
ธนาคาร
และเล่นทายกัน ยังไงเหรอครับ ลองเปิดคลิปคำศัพท์ของครูโดย
ที่จำหน่ายเครื่องดื่ม
ห้ามเปิดเสียง
ห้องน้ำ
แล้วลองสลับกับเพื่อนดูซิไอ้คำนี้อ่านว่าอะไรคำที่หนึ่งอ่านว่าอะไร คำที่สองอ่านว่าอะไรอย่างงี้
เครา
โอเค งานชิ้นที่หนึ่งสรุปเลยนะงานชิ้นที่หนึ่ง ให้นักเรียน
ห้องนอน
โน้ตชุดคำศัพท์พื้นฐานลงไปนะครับชุดที่หนึ่ง
เบียร์
มีทั้งหมด50คำเป็นคลิปวิดีโอนะครับพร้อมความหมาย
ก่อนหน้า
นะความยาวประมาณ3นาที
เริ่มต้น
50นะให้นักเรียนลองดูนะครับเปิดวนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำซากไปเรื่อยๆแล้วเราจะจำได้เองโดยที่ไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวเชียว
ด้านล่าง
งานชิ้นที่2
ระหว่าง
ขึ้นมัธยมแล้วไซ
วันเกิด
ต้องฝึกเขียนตัวเขียน
ขนมปังกรอบ
ครูก็ฝากไว้อีก1ชิ้น ชิ้นที่2ให้เรียนเขียนตัวเขียนนะครับทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก
กระดาน คณะกรรมการ
A ถึง Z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  ไม่ใช่แค่นั้น
เรือ ร่างกาย
เมื่อฝึกเขียนคัดนะย้ำนะคัดด้วย คัดตัวบรรจงนะครับ
รู้สึกเบื่อ
A ใหญ่
น่าเบื่อ
ถึง Z 1หน้า แล้วก็ A
ทั้งคู่ทั้งสอง
เล็ก ถึง Z
ก้น
เล็กอีกหนึ่งหน้า รวม
ส่วนที่ลึกที่สุด
2หน้านะฮะ คัดนะคัดย้ำว่าคัด
ขนมปัง
ถ่ายภาพนะครับ
พี่ชายน้องชาย
ส่งงานครูในลิงก์ เดี๋ยวครูจะมีลิงก์ส่งงานให้เรียนกดเข้าไปแล้วก็แนบไฟล์ถ่ายรูป ส่งมาของใครของมัน อย่าลืม ขอชื่อ นามสกุล และชื่อเล่นของนักเรียนนะครับ เป็นตัวเขียนภาษาอังกฤษเขียนให้ครูดูหน่อย ฉะนั้นไม่มีการลอกกันแน่นอน ชื่อใครชื่อมัน ใครให้เพื่อนเขียนให้ ตีมือหัก ขอบคุณครับ ไป ได้เวลาสมควรแล้ว พี่หมีเขาก็จะไปแล้วเหมือนกันเขาง่วงแล้ว โอเค see you goodbye ครับ ไปลองฟังชุดคำศัพท์กันเลย บ๊ายบาย